สวัสดีทุกคน คือคุณมีความรู้สึกแบบว่าห้องคุณโล่งไปปะ ใช่ไหม ผมอะตอนนี้ก็มีความรู้สึกอย่างนั้นแหละ แต่ว่ามันก็ไม่ได้โล่งโล่งอะไรขนาดนั้นนะ เพียงแต่ผมรู้สึกว่าห้องของผมอะมันเป็นห้องแบบปูนเปลือยนึกออกไหมมันก็เลยมีความแบบเป็นกำแพงเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างสูง แล้วงานที่ผมแปะในห้องอะมันจะมีงานวาดเส้น มันจะมีงานวาดภาพอะคริลิกอะไรเงี้ย ผมเลยรู้สึกว่า ผมอยากได้งานที่มีกลิ่นอายของ street art เข้ามาในห้องด้วย เพราะงั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่าเอ้ยแล้วเราจะเอางานแบบทรง street art มายังไง ผมจะ ทำเป็น ฟอนต์ไหมทำเป็นกราฟฟิตี้ไหม ทีแรกคิดว่าจะ paint ห้องเลย แต่แม่งแดกเวลาว่ะ ก็เลย คิดถึงคนหนึ่งขึ้นมาคือ banksy อันนี้เราได้แรงบันดาลใจจากเขามาเยอะมากนึกออกไหมเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้างั้นเราทำเป็นงานแบบ stencil แล้วก็พ่นลงบนเฟรมผ้าใบอะ แล้วเอามาแขวนในห้อง ก็น่าจะดี ซึ่ง ไอ้ที่ผมคิดไว้อะงานที่เราคิดไว้เว้ยมันก็จะเป็นงานแนวเสียดสีหน่อยๆว่าช่วงนี้มันก็มีแต่เรื่องแต่ราวอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยใช่ไหมแล้วการใช้ art ในการบันทึกช่วงเวลาของแต่ละช่วงเวลาของมนุษย์ไว้อะ เราก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันว่า เราน่าจะใช้ art ของเราอะบันทึกส่วนหนึ่งที่เราอยู่ในช่วงเวลานั้นได้เหมือนกันนะในส่วนของงาน art แล้วแรงบันดาลใจเราก็ได้เต็มๆมันจากThe Girl with the Balloon อะของ banksy อะ อันที่มันประมูลแล้วมันถูกตัดอะ แต่ส่วนใหญ่ใหญ่ๆแล้วอะเราชอบภาพของ banksy ที่มันอยู่บนกำแพง ซะมากกว่า เพราะว่าพอมันอยู่บนกำแพงอะคุณมันมีความดิบมันมีความจริงมันมีอะไรอย่างนั้นซ่อนแล้วก็ banksy เป็นคนกวนส้นตีนนึกออกใช่ไหม มันก็เลยทำให้งานดูน่าสนใจขึ้นเราอยากทำอย่างนั้นบ้างเว้ย เราก็เลยว่า เราจะตัดกระดาษทำแบบ stencil แบบ banksy เลยเดี๋ยวเราวาดรูป ไอ้เชี่ยคนทำงาน stencil นี่คือ มันต้องเป๊ะมากเลยนะ วาดขึ้นมาเป็นภาพภาพหนึ่ง แล้วก็ ตัดกระดาษ พอตัดเสร็จอะไรแล้วเนี่ยเราก็จะพ่นด้วย2สีก็คือสีแดงกับดำ สีแดงก็ เราก็คงให้แทนเป็นแบบความรุนแรงในภาพอะเพราะว่าเราอยากสื่อเรื่องเนี้ย สองสีพอแล้ว เพราะช่วงนี้มันก็มีความรุนแรงจากหลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นจากโรคภัย รวมถึงภัยธรรมชาติด้วยนึกออกไหมเราคิดว่าเราใช้สีแดงดีกว่ารวมๆไปเลย แล้วก็สีดำเป็นงานเล่าเรื่อง สุดตีนว่ะ ก็น่าจะประมาณนี้